ครับพี่น้องทักทายสวัสดีวัตถุทุกคนนะครับวันนี้มื้อนี้สิมาไม่แค่นั้นยำปลาแซลมอนนี่ครับวันนี้ ก่อนจะฟังคลิปเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ฝากกดกระดิ่งกดติดตามนะครับพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อฝากกินแซ่บๆครับพี่น้องมื้อนี้
ซื้อมาใส่ครับไอ้แซลมอนนี่นะ
แล้วครับ ชื่อทันครับพี่น้อง บอกเป็นตึกแฮมาครับมื้อเช้านี่ครับตึกแฮเช้าเลยครับแม่นครับนี่ก็ได้นี่ซอยแบบแซ่บหวานๆนี่สิยำยำกินนะครับนี่หวานๆนะครับพี่น้อง
บ่ ใส่
ครับพี่ครับ ตั้มอร่อยสดๆครับพี่น้อง ครับครับพี่น้อง ครับพี่น้อง
เครื่องเขาตำให้เรียบร้อยบ่แล้ว
อ่าเสียนซ้อนครับพี่น้อง ทำได้ครับพี่น้องทำไปเลย หน้าเลยครับพี่น้องจะหน่อย ยำแบบยำเนี่ยนะครับพี่น้อง ตัว ช่วยได้ครับพี่น้อง แช่ครับพี่น้อง ซอยซอยครับพี่น้องซอยซอย ย่ำเพื่อนย่ำครับพี่น้องมัน แซ่บครับพี่น้อง หมูแสบไปหาหมอแล้วครับพี่น้องวันนี้เด้อ ใส่ไรไปครับพี่น้อง ก็ต้มหัวนะครับพี่น้อง
จะได้เปรี้ยวหวานบ่
เปรี้ยวหวานครับเปรี้ยวหวานแบบยำธรรมดาบ้านเฮานะครับแต่ยำแซลมอนแบบแซลมอนแซ่บครับพี่น้อง แซ่บนะครับ อุ้ย
อุ้ย
เห็นแห้งครับพี่น้อง
พวกที่ตีไว้ปลาแดกนี่
ว้าว แปลกนะครับพี่น้องแบบแซ่บครับพี่น้อง ครับพี่น้อง โฆษณามาเลยนะครับปลาแดกก็ซื้อครับ หวานครับ ต้องไปเลย โอ้สองไปเลยครับพี่น้อง สองจองไปเลยครับพี่น้อง
มึงใส่มึงใส่น้ำตาลหรอวะ นี่น้ำเชื่อมนี่ตัวนี้แซ่บใส่หรอวะ
เจ็บครับ
ใส่ยัง
ห้องผมเรียกว่าน้ำโคกที่เดียว
ยังอยู่
บอใส่ใส่จะไปซอสช้อนหนึงก่อน
แต่มันกินตัวหาเอ้ย
ช้อนหนึง
เจ็บนะครับพี่น้องนี่เจ็บ
ใส่สูตรพี่บอก
พี่บอกซื้อพี่บอกครับ
อีกอีกสอง
จะได้ครับพี่น้องนี่เครื่องอ่าครับแซ่บ เป็นนัวครับเป็นนัวเป็นนัวครับ ใส่ได้ใส่ได้ครับพี่น้อง จะได้ ใส่ได้ใส่ได้ครับพี่น้อง นี่น้ำมันนะครับพี่น้อง ใส่น้ำมันเลยยังไง
เออคนไปก่อนน้ำปลาร้าก็หลายหนึ่งปลาใส่ระบบสองอัน
ใส่เลย
ใส่อีกปลาร้านะมันเค็มเลยมันเค็ม
นะเดี๋ยวชิมกันครับ แซ่บครับพี่น้องมื้อนี้อุ้ย หมูแซ่บไปหาหมอครับพี่น้องมื้อนี้ ครับพี่น้องร่างทีวีบังหน้านะครับใส่โคกครับพี่น้อง เพิ่มความนัวความหวานครับพี่น้อง ใส่ไปเลยครับพี่น้อง
ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยครับพี่น้องใส่เบิดเปลือกมันทั้งหวาน ของแซ่บครับพี่น้องมื้อนี้
มันจังสมแม่นบ่
อืมเออกับหวานสมน้ำกันนะครับพี่น้อง ใส่ไปเลย เอาแบบจวดครับพี่น้องมื้อนี้ แบบย่ำครับพี่น้อง
เสียไปหาหมอเนาะ
ใส่อีกใส่เกลือมันทำ นี่ตามสอง
เบิ่งก่อนครับพี่น้อง บ่แซ่บไปหาหมอแล้วครับพี่น้อง อู้ดีแห้งแบบนี้ครับพี่น้อง เหลือเฟือครับพี่น้องมื้อนี้ ขั้นตอนการการนวดนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องโคกนี่ ตักก่อนครับอย่ามันเหี่ยครับพี่น้อง ครับพี่น้องมื้อนี้อู้ยำแซลมอนครับพี่น้อง แซ่บๆครับพี่น้องมื้อนี้ ด้วยยังไงครับพี่น้องความความหวานครับความหอม ผักชีเฮา อุ้ย ครับพี่น้องไป พาจวดครับพี่น้องมื้อนี้มาชิมกันครับพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ ไปลุย ลงมือครับพี่น้อง แซลมอนแซ่บๆมื้อนี้ นี่ครับพี่น้อง ยำเกิดมายำแซลมอนครับมื้อนี้พี่น้อง อืมหวานครับ
ใช่มันหวาน
นี่แหละครับ
บ่ได้ที่ได้กินว่าผมครับ
กำลังกิน ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องแซลมอนครับพี่น้อง หมูแซ่บไปหาหมอครับพี่น้อง
มีเป็นวันของกล่องเด้อ
ดีแห้งครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้แซ่บหลายครับพี่น้อง มาเลยไปเลยครับพี่น้อง
มาครับมาครับ
โอ้ย แซ่บครับพี่น้อง โอ้ยจนหอบครับพี่น้องแซ่บเกิน แซ่บโพดแซ่บโพด
ไป
เนี่ยเกมบ่
ครับพี่น้อง จำเลยครับพี่น้องเซมอน มาแซ่บพี่น้องมา
ซีมอน
ตึงไว้ตึงไว้หวยไว้
ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องอุ้ยครับโบราณ
ตึงไว้ก่อนตึงไว้ก่อนตึงไว้ใส่ปลานี่
บางสวน
บอกครับร้านนี้มาครับพวกเราครับ ร้านนี้มาครับพวกเรา ครับพี่น้อง ก็กินจริงๆจังแซ่บครับพี่น้องย่ำ พี่น้อง
ไม่ใช่กินซอยจุไม่ดี ซอยจุดีสินะซอยจุ
แซ่บไปหาหมอครับพี่น้อง
อย่าง
นะครับกินกันครับพี่น้องเจ้าหมอนมือ
มีแต่สินค้าโมเมนูแดง ใช่ครับเชฟใช่ไหมครับนะครับ
ครับมันโอ้แซ่บแม่งครับแซลมอนยำ มึงครับพี่น้องถือว่าครับพี่น้อง ต้มแซ่บทำไหนมึงเอาเองครับพี่น้องไม่ต้องมันไม่ต้องบอกหรอก
เฮ้ยเป็นยังไงครับรสชาติผ่านอยู่บ่
ฮะ
รสชาติผ่านอยู่บ่
เดี๋ยวชิมก่อนครับ
กำลังทิมหมดเลยนี่
ชิมไม่กินไปสิ
อืม
ดีบ่
เออยัง
พี่น้องนี่แซลมอนครับพี่น้อง
ให้กระมดน้ำเยอะต่อ
นี่ครับพี่น้อง
เตรียมตัว
แซ่บแม่ครับพี่น้อง บ่แซ่บไปหาหมอครับพี่น้องเอื้อนน่ะ
แม่น
ของแซ่บว่าพักพักพักอืม
ทายทายตอนเบิร์ดน้ำเดือ
ลงเลยนะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามกดซับสไครต์ด้วยครับพี่น้องเด้อ
ไหล ยอด
ชื่อช่องกับบอลนะครับเทพอ่าเทพสูงเมืองปากเซ่ครับพี่น้อง กดติดตามก็ได้เลยนะครับเพื่อจะเพื่อคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะครับพี่น้อง
กระดิ่งคอนเสิร์ตมันนี้
อืม คอนเสิร์ตมือนี้ครับเมื่อเมื่อกล่องครับมือนี้ <laughs> เมื่อกล่องไปมากครับมือนี้ไปบ้านนี้มาจะเต่าเลยเมื่อกล่องไป ไม่ต้องมาได้นะครับพี่น้องมือนี้เมื่อกล่องสุดยอด
น่ากินได้กับมา
อืมทั้งยังมันไปบ้านยุงมาครับพี่น้อง เต่านี่ ดี มาจะทั้งสองตัวอะไรครับแต่ตัวดีมือนี่เบอร์เซมอนมือนี้เป็นไร แหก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 ขาดมือนี่ บานแห้งมือนี่จังครับพี่น้องเอ้ากินต่อพี่น้องนี่ ครับพี่น้องมือนี้เบิร์ดครับพี่น้องเซมอน เซมอนมายังยังเลย
แล้วก็
เสือครับพี่น้อง
แซลมอนค่ะแต่ว่าย่าง
ยัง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 เลยครับมือนี้เบิร์ดครับ พี่น้องมือนี้ มือนี้ครับมือยังไงครับร้านแกงคือครับมือนี้สุขทวีครับ ขอบคุณอาจารย์ดีนะครับร้านแกงสุขทวีครับมือนี้ นาวัดสว่างเอ้า เมืองอุบลเราเลยนะครับพี่น้อง อยู่ในเมืองครับอำเภอเมืองครับพี่น้อง ฝากคุณฝาก มาแวะซื้อได้ครับพี่น้องถ้าว่าอยู่ในแถวอุบลครับพี่น้อง นาวัดสว่างครับคือเอาครับพี่น้องวันนี้ร้านน้ำแข็งคือเอาสุขทวีครับพี่น้องนี่น้องมีเสือครับพี่น้อง
เอ๊ะฮะ
มื้อนี้ อืมเพื่อนไหนโฆษณาจะน้อยครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> บุกอะไร เบอร์ตัวก็มีครับตามเลยครับ อ่ามื้อนี้มีอะไรนะครับมื้อนี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่บ่ผิดพลาด คลิปต่อไปครับพี่น้องมื้อนี้ก็มีอย่างไรครับมื้อนี้ยำแซลมอนเบิร์ดสำนี้นะครับพี่น้อง ต่อกันคลิปหน้านะครับพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อมันเบิร์ดแล้วมันแซ่บนะมันกินบ่ทันนะครับพี่น้อง แป๊บเดียวเบิร์ดครับพี่น้องมื้อนี้ ครับพี่น้องบ๊ายบายครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้อง